องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนจัดงานประเพณีหนึ่งเดียวตักบาตรข้าวหลามจี่เดือนยี่ที่หนองโน เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิชัยบุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนางเพ็ญสิริบุญมี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีได้รับเกียรติจากท่านด็อกเตอร์วัชรพงษ์คูวิจิตรสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสาม โดยมีนาย อัฐการจิตทวินนายอำเภอเมือง สระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีโดยมีร้อยโทวิชัยธานามัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนกล่าวรายงานทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามสิบเก้ารูปรับบิณฑบาตข้าวหลามในงานมีการแห่ต้นฉลากขพัดจากหมู่บ้านจำนวนสิบห้าต้นมีร้านออกจำหน่ายข้าวหลามในพื้นที่ค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสิบสองชุมชนการสืบทอดประเพณีนำข้าวหลาม หรือข้าวเหนียวใส่ กระบอกไม้ไผ่จากการทำนาเข้ามาเผา เป็นข้าวหลามนำไปใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ในวันพระสิบห้าค่ำเดือนยี่ของทุกปีการบริหารส่วนตำบลหนองโนจึงได้จัดทำโครงการประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่เดือนยี่ที่หนองโนครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตักบาตรข้าวหลามพระสงฆ์ สามสิบเก้า รูปแห่ต้นฉลากกระพัด จากแต่ละหมู่บ้าน จำนวน สิบห้า ต้นมีการออกร้านจำหน่ายข้าวหลามและสินค้าพื้นบ้านและสินค้าภูมิปัญญาของท้องถิ่นจำนวน สิบสอง ชุมชนถึงแม้เวลาผ่านไป สองร้อย กว่าปีที่ชาวไทยยวน ก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยยวนสืบทอดกันมาเช่นน้องชาวตำบลหนองโนได้สืบทอดการประเพณี นำข้าวเหนียวจากท้องนาเข้ามาเผาข้าวหลามและนำไปใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่โพธิ์ศพ ที่คุ้มครองดูแลข้าวเปลือกในยุ้งฉางของตนและในช่วงเย็นจะมีพบปะสังสรรค์กินข้าวขันโตกกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามต่อไป